ดวงประจำเดือนตุลาคมสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ฮะในเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใครมีปัญหาอะไรปัญหาเรื้อรังที่เกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันคาราคาซังปัญหานั้นจะได้รับการแก้ไขและจะมีการเปลี่ยนแปลงคราวนี้จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่ที่ตัวเราแล้วนะถ้าเราใจอ่อนถ้าเราไม่สู้กับมันถ้าเราเดี๋ยวก็สู้เดี๋ยวก็ไม่สู้เดี๋ยวก็ใจอ่อนเดี๋ยวก็โลเลมันไม่เปลี่ยนนะมันจะเรื้อรังเหมือนเดิมฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์ขอให้เด็ดขาดจงวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็หนักแน่นปัญหาต่างๆที่มันสะสมคาราคาซังมันจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดการพลิกผันได้ขอยืนยันฉะนั้นในเรื่องของความใจอ่อนในเรื่องของความโลเลของเรานั่นแหละที่จะเป็นอุปสรรคจงเด็ดขาดใช้ดาวอาทิตย์ของเราให้เด็ดขาดนะคะเพราะตัวเราเนี่ยเวลาโมโหหงุดหงิดอันนี้สำคัญมากมันจะไปลงกับเรื่องงานเรื่องของงานเรื่องของลูกเวลาที่เราโมโหหงุดหงิดอะไรต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินด้วยเหมือนกันฉะนั้นในเดือนนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเด่นมากๆในเรื่องของการทำงานเรื่องงานเด่นมากๆทำอะไรก็แล้วแต่ให้โฟกัสเรื่องงานเหนื่อยหน่อยลงมือทำไปจะได้โอกาสใหม่ๆมันจะมีการเกื้อหนุนกันได้ดีมากๆปัญหาอะไรก็แล้วแต่ช่างหัวมันแก้เท่าที่แก้ได้ทำงานลุยเรื่องงานให้เต็มที่นะคะแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงมันอาจจะไม่ได้ 100% แต่ว่ามันทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้ฝากเอาไว้แบบนี้คนวันอาทิตย์ในเดือนตุลาคมเวลาจะพูดอะไรจะสื่อสารอะไรให้มีสติเยอะๆขอแค่นี้ถ้าทำตามนี้ได้แฮปปี้เอกสารสัญญาใดๆก็แล้วแต่เก็บให้เป็นที่ให้เป็นทางอันนี้สำคัญเวลามีปัญหาอะไรดูที่เอกสารมันต้องพูดหลักฐานสำคัญมากๆเรื่องของการเงินเนี่ยบอกได้เลยว่าคล่องเหลือเกินหมายถึงค่าใช้จ่ายมีคล่องมากขออย่างเดียวนะในเดือนนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์ห้ามใจอ่อนใจอ่อนเมื่อไหร่เงินหมดเมื่อนั้นใจอ่อนเมื่อไหร่เงินไม่เหลือนะฉะนั้นเนี่ยเอาที่พอเหมาะพอไหวได้ไหมฉะนั้นการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนตุลาคมมีเข้ามาแล้วก็มีออกไปคล่องเหลือเกินเงินเก็บไม่เหลือจ้ะแต่ไม่เป็นไรขอให้มีใช้แฮปปี้โอเคไหมฉะนั้นเรื่องของการเงินอยากให้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วมันจะช่วยได้อันนี้ก็ต้องพูดการเงินมีปัญหานะใครมีคู่ชีวิตใครมีแฟนระมัดระวังให้ดีในเรื่องของการเงินเพราะกล้าพูดเลยว่าแฟนช่วยใช้แฟนช่วยใช้แบบไม่ได้ตั้งใจแต่ก็ตั้งใจนะรู้ตัวอีกทีนึงคือโดนเอาเปรียบไปแล้วฉะนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ค่ะใครที่โสดนัดมองว่าดีมากก็จะเปย์ผู้ชายเหมือนกันฉะนั้นก็ฝากเอาไว้อย่าใจใหญ่ใจโตเด้อล่ะ บทอยากจะเสียเงินก็แวบเสียเงินอะไรอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังนะอย่าใจใหญ่ใจโตขนาดนั้นนะคะฝากเอาไว้แบบนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ยมีรอยรั่วของการใช้จ่ายฉะนั้นอย่าใจใหญ่นะการ support คนอื่นเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าก็ต้องดูด้วยฝากเอาไว้แบบนี้ไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาภาวะหนี้สินเรื้อรังตอนหลังนะคะปัญหาหนี้สินเรื้อรังยังมีอยู่แก้ได้โดยการที่ไม่สร้างหนี้เพิ่มโฟกัสที่งานงานเด่นมากๆนะถ้าคนวันอาทิตย์โฟกัสที่งานได้นะมันไปต่อได้สุขภาพไม่ห่วงห่วงสุขภาพการเงินสิ่งที่นัทอยากจะฝากเอาไว้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนนี้ถ้าใจดีได้ให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการจากลาฟังดีนะถวายสังฆทานทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์อะไรก็ได้ทำทานได้ทุกรูปแบบทำไปเลยดีมากๆอันนี้คือเสริมในดวงนะใครมีเพื่อนชวนเพื่อนทำใครมีญาติชวนญาติทำนะอันนี้ก็เป็นการเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เปลี่ยนจากการเปย์คนอื่นคนที่เรารักคนที่เราชื่นชอบเอาไปทำบุญสุนทานทำอะไรให้มันแบบได้อานิสงส์กับเราจะดีกว่าเพราะว่านัทกล้าพูดเลยว่าคนวันอาทิตย์ในเดือนตุลาคมเรื่องของการเงินเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังแล้วเรื่องของการเงินอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนของเราคู่ชีวิตของเราก็ได้ฉะนั้นต้องระมัดระวังการใช้เงินให้ดีๆไม่ได้จัดการดีๆอย่าตามใจสิ่งที่เราอยากจะทำมากนักนะคะฝากเอาไว้แบบนี้วิธีเอาชนะใจสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนตุลาคมเอาชนะใจคนวันอาทิตย์ใช่ไหมเปย์ค่ะคนวันอาทิตย์เป็นคนชอบเปย์คนอื่นเป็นคนชอบดูแลเป็นคนหน้าใหญ่ใจโตแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คนวันอาทิตย์ได้รับการเอาอกเอาใจวันคนวันอาทิตย์ได้รับการ support บ้างเขาจะรู้สึก happy เขาจะรู้สึกว่าเขาแบบมีคุณค่ามีคนมองเห็นคุณค่าเขาอะไรแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยฝากเอาไว้นะคะสำหรับใครอยากจะเอาชนะใจนะคะพาไปกินข้าวพาไปเที่ยวตามใจเขาอันนี้ happy ละและนี่คือดวงประจำเดือนสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนตุลาคมค่ะ